สวัสดีด้วยเหรอครับผมผมกลับมาแล้ว ขอโทษนะ ที่ หายไปนาน บอก อืม ไม่ได้ป่วยนะแค่ขี้เกียจ โอ้ยศูนย์แบบร้อยห้าสิบแล้วอ่ะจบเหลือเกิน ปืนไม่ถนัด ต้องกราน ปืนพก มาสิก่อน ที่จริง ผมชอบเล่นในคอมแบบนี้มากกว่า แต่ ผมผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ เข้ารูปไม่ได้เลย เล็ง โรด ลุก อ้าว เลิกเล็งก่อนแล้วก็หันไปสนใจด้านนู้นดีกว่า มันจะ โจมตีเหมือนเขาควายนะครับ เดี๋ยวผมอธิบาย ให้ท่านผู้ชมดูแบบละเอียด ภายหลังนะ อืม อธิบายตอนนี้ดีกว่า มันจะเป็นเขาควายตรงนู้น เขาควายตรงนี้ ในสงครามซูลู ผมจำชื่อจาก อังกฤษไม่ได้นะ แต่เขาส่งสารไปหาจักรวรรดิ ของซูลูนะ ว่าให้ยอม แพ้ดีกว่า แล้วก็มาเป็น แบบ อะไรนะ เหมือนเขาล่าอาณานิคมกันอยู่อะ แล้ว ค่ะ ที่พักที่อยู่ คือเขาไม่ยอมตอบสาร อ่านอังกฤษไป หนึ่งหมื่นคน จักรพรรดิ ซูลูเขารู้เลยส่งกองกำลังมา โจมตีเป็นรูป ทรงเขาควาย ตรงนู้นจะเป็นข้างใน จำปัดจังหวัด มันจะเป็นรูปหัวตรงนี้ แล้วก็จะมีตัวลำ ลำตัวอยู่ข้างหลังหัว แล้วก็จะมีเขาควายสองอัน แล้วอังกฤษก็จะถูกลุมล้อมนะครับ แล้วเขาก็ แล้วก็มีกองกำลังทหารหน่วยหนึ่งนะครับ เป็นหน่วยเนี้ยแหละ มีทหารหนึ่งร้อยคน อือฮึ เราอยู่นี่ ตายหมดแล้วใช่ไหม โอเคแล้วผมกูจะเป็นแบบค่ายพยาบาลโรงพยาบาลมีทหารหนึ่งร้อยห้าสิบคน แล้วเกิดเรื่องนะครับ คือ ประมาณสี่ร้อยคนนะ ซูลูสี่ไม่ใช่เด็กหลายพันคนน่ะ โจมตี แล้วก็มี ตอนก่อนที่จะมีเขามีการ มี แบบ มันจะมีคนแต่งงานนะ แล้วมาเตือน แล้วก็ห้าสิบคนหายไปเลย ทหารมาก็มีนะแต่ เตือนให้หนีไปแค่นั้น แต่ทหารหนึ่งร้อยคนก็ปกป้องให้ แต่ที่จริงมันควรเป็นสี่ร้อยคนกว่าๆไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ดิพูดผิดสี่พันคนกว่าๆแต่ทหารอีกหนึ่งร้อยนาย แต่ทำไมถึงมีแค่สิบห้านาย ไม่ใช่เรื่องประวัติศาสตร์ของแท้ รีโหลดโม ยิง เล่งโมบ เอ้ย ตายเฉยเออ เราจะไม่เสียเงินนะครับ คือเรา อยู่นิ่งๆได้เลยนะ แล้วไอ้ตัวนั้นไม่ไม่ทำงานทำงานเลย เอ้ย ที่จริง ผม อยากใช้กระบวนการแบบนี้แต่เขาไม่สามัคคีกันหรอกมั้ง สองแถวแถวแรกยิงแล้วก็หมอบแถวสองก็ ยิงแล้วก็ ไปอยู่ข้างหน้าแล้วก็หมอบสลับกันไปแบบนี้ แต่มันไม่สนใจกันหรอกมั้ง เห็นจำนวนคน มันทำแบบนั้นไม่ได้ด้วยสิ เอ้ยเอ้ยบ้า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 ไปแทงเขา ตัวโดนแทง ใช่ไหมว่าเขาจะล้ม โอเคไม่ล้ม ไอคนที่เชื่อว่าล้ม มันตึก ไม่ไม่เออ เงินมีสามสิบสามเครดิต จุดเครดิตเครดิต แต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยพูด ช่วงนี้ผมพูดทั่วไป กูแม่ว่า แม่ ผมชอบไปตั้งไว้ตรงนี้ไม่เกี่ยวก็จะโดน ยิงปากที่เจอสองห้าสองห้า ผมมีคาถามีปืนไม่ใช่ ไม่มีปืนพก ผมเป็นทหารหมายเลขที่สี่นะ มันแปลกๆนะ มันเหมือน ผม มีไหม ที่จริงมันต้องปลูกมานี่ โอ้ยจริงด้วยมาแล้ว ผมขอท่าอยู่ เอ๊ะแหลกแหลกแหลก เลิกเล็งก่อน มีช้า เชื่อ อืมเร็วออกดิ ทำไมถึงหน้าดำจังวะ อุ้ย จะไม่ได้เลยนะว่ามันมีฤดูมืดด้วยนะ เออเออเอา ให้เกียรติหน่อยให้เกียรติหน่อย คนมีสงครามโลก คนไม่ยอมแพ้ห้ามฆ่าไม่ใช่เหรอ คนหนูอ่ะ เป็นประชาชนอ่ะ กูก็เป็นประชาชนนะกูเป็นประชาชนที่ปลอมตัวเป็นทหารไม่ได้ยิงใครนะไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง ผิดกฎสงครามโลกแล้ว แต่มันก็ถูกล้างไปแล้วอ่ะ มันหมายถึงซูลูหรือเปล่าที่รอดชีวิตอ่ะ อ่าใช่เลย ซูลู ไม่ชอบเลยอยากได้เป็นเป็น จำได้ว่าซูลูมันไม่ สำคัญไม่ใช่หรอ มั้ง แต่แบบนี้ก็ไม่สลับเออ เข้าใจ มองไม่เห็น ไม่มีไฟฉายด้วย เข้าใจผมมากมาก อืม พัฒนาเป็นยังไงเนี่ย ยังไงถ้าคนมันเพิ่มก็น่าจะมาเนอะ แต่ทหารที่มาจากข้างเป็นทหารที่ อ่อนแอ ส่วนทหารที่แข็งแกร่ง คุย เอ๋น้อยกว่านี้ ที่โดน ไปด้วย กลัว กูเจอผี ไปด้วย เดี๋ยวไปซุ่มตรง เออ มันมีคนจองแนวที่นี้อยู่ไม่แฟร์ แบบนี้ก็โดนยิงง่ายดิ หมอบซ่อนตัวไว้ก่อน เตรียมปืนไรเฟิล แต่ทำไมถึงมัน ช้าจังวะ ช้าจังเลย ผมเพิ่งกลับมาเล่นดอกสองเดือน มันไม่ค่อยแจ้งเตือนหน่อย ก็เลยกดติดตามแล้วกดใหม่ แล้วก็กดกระดิ่งมีป่าวะ น่าจะมี มาคนนี้เลย ทหารซูลูเมื่อไหร่จะมาเนี่ย มืดจัง โอ้โห เออเดี๋ยว อะไร โอ้ยอย่าแย่งหน้าที่ข่อยข่อยไม่เห็นศัตรูเลยอ่ะเห็นไหม ไม่มีเนาะ หรือว่ามันมีคนยิงไปแล้วอ่ะ โอ้หน้าที่ถูกแย่งไม่แฟร์กินตรงนี้ เลยอ่ะ ตรงนี้ แต่ มันไม่มีอ่ะ ปักเปอร์ เดี๋ยวค่ายหนึ่งแตกไปแล้วเหรอ ไปด้วยดิ ค่ายแตกแล้วเหรอ อ๋อยัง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  ขนซ้อนแผน แผนแผนแผนซ้อนแผน มีตังโกนโอเค ผมชิลแล้ว ผมได้ของเดียวปืนพก อำดำดูดีดี อำดับสุราเซเซเน อันทัชยาวิเทเทเน เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ มันมองไม่เห็นไม่เห็นเหรอ ติ้งหนึ่ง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 โดดก่อน โดดก่อนได้เปรียบ ติ้งหนึ่งติ้งหนึ่งติ้งหนึ่งเห็นไหม ไม่เห็นนะ ข่อยไม่เห็นศัตรูเลยนะ เฮ้ย ระวังด้านข้างด้วย ระวังกันด้านข้างก่อน มันจะเป็นลูกซานเราได้ เองเคลียร์แล้วใช่ไหม รู้นี่เองเคลียร์เอา อุตส่าห์จะเท่แต่ไม่ได้เท่โอ้ย อ๋อ ไปโดนเอง ยังไม่เห็นมันเป็นนอนมืดอะแต่จำได้ว่ามันอยู่ตอนตอนเช้าไม่ใช่เหรอ ดูแต่ตอนเช้า ไม่ชอบโลภกลับไม่ใช่เหรอ สรุปเกมนี้มีกี่ขึ้น แม่รู้ก็กูผี กูผีซูลู ผีซูซูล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 ู เดี๋ยวโดนปืนอาบน้ำมนต์นะ ไหน ไม่มีเลยอ่ะ โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้ย มาผิดที่แล้ว ขึ้นแบบ เด็ด เออเดี๋ยวพูดอะไรนะทำอะไรไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลังจริงมีคำแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่มีหรอ อันนั้นนู้นตัวต้องการเลย มันคือจะไม่ใช่แต่แต่กูควบคุมสถานการณ์ดีกว่าพวกมึง กูไม่เคยตายเลยเหรอ ไม่เคยตายจริงๆไม่ได้โกหกไม่ได้ขี้โม้ นั้น ผู้พิทักษ์ได้รับชัยชนะ ไม่จบแล้วเหรอ หรือว่ามันเป็นหนึ่งร้อยคน เอ๊ะ ผู้พิทักษ์ชนะเหรอเดี๋ยวเล่นอีกรอบได้ไหมเล่นอีกรอบได้ไหม อ๋อยังไม่จบยังไม่จบ เอาแล้วยิงทำไม นะสองลูกเลย แต่นั้นต้องมีเจ็ดลูก เออ อีกจะ เออ ไม่เห็นอะ ตรงนู้นเหรอ โอ้ยแย่งอ่ะเยอะ โอ้ย ใครยิง แค่แน่แค่แน่นอน ลูซัมเบลูลู มองไม่เห็นยังยิงได้ เฮ้ย จะตามมาดิ เฮ้ย ป้องกันหน่อยดิ เห็นเลือดข่อยไหม เลือดข่อยยังเต็มเลย ไปตายไป ขอโทษ โอ้ย โอ้ย อืออืออาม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 าเลยอ่ะ ติ้ง มันจะเติมกระสุนใช่ไหม อยากได้สิบตัวเลย อยากได้เป็ดปืนคน สักสิบตัวไม่ก็ปืนไรเฟิล ไม่ไม่ไม่ หาปืนกล โอเคไม่ใช่ไม่ใช่มันได้ปืนกล เอ็ม โฟร์ ก็ได้ โอเค กูสิบสี่ โอ้ยอย่าเข้ามา ชอแล้วชอแล้ว ให้ดูทงเหรอไม่ให้กำลังใจเหรอ นี่ก็เร็ว ก็ทำเสียงดีกว่า เดี๋ยวเรา เล่นใช้ปืน สองไหม เอ้ยอันนี้ใช่ปะ โอ้ยเพลงเพลงโกนต้องย แค่สิบแปด โอ้ยอีกสี่สิบสองเอง คุณเล่นไปก่อนได้ไหม โอ้ขี้เกียจแล้วนะบาย